มุมลายตัวนั้น แล้วเธอเห็นแล้วนะหันหลัง ฉันเห็นมัน น้องพิมพ์ แมงมุม อันนี้ดีกว่าน้องพิมพ์ ฉันกับ แม่ไม่เห็นมีเลยอะฮะแม่ไม่เห็นมีมดตายเลย อ่ะต่อเป็นพีระมิดต่อเป็นพีระมิด เร็วต่อเป็นตึกเลยเป็นตึก
คุณค่ะ
ตึกสูงตึกสูง นี่สูงปี๊ดเลยเห็นไหมนี่ โอ้ยสูงปี๊ดเลย ถือได้ไหมถือได้ไหม โอ้ล้มเลย
หนักเลย ตาย
น้องเพลงอะไรคะ
ดูตาย ตาย
Happy birthday ไหนร้องสิ To you ร้องยังไง กำลังสนใจ ไก่บล็อกนี่อยู่เลย ร้องเพลงอะไรดี ฉันกับ
แคมเปอร์ เขชัมปันกอก
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันทำตาลุก
ว้าว
ฉันกับเธอ เธอกับฉัน เรารักกันและเป็น
แคมปัน ก่อน
ชุดกัน ชุดอะไรก็ไม่รู้
ทำนี่ดู
อุ้ย เจ็บไหมเจ็บเลยโอ้ยพุ่งพุ่งพุ่งลูก
เจ็บ
พิมมาร้องเพลงสิลูก อ๋อป๊าป๊าถ้าอยากเขาร้องเพลงน้อยไปนั่งที่ประจำเขา ตรงนั้นเป็นเวทีของเขา อ้าวนอนไปละ
หลักไว้ ฉันหลักไว้ ฉันหลักไว้ ฉัน หลักไว้ ฉันหลักไว้ นะ โอ้ บัวหลัก ว่าเชีย เราเชียหลักไว้ ว่าจะ ชอบรักไป มา ที่เชียวหลักไว้ อาโบไปชาลักก็จะ เจียหลักไว้ใช่หลัก ไว้
อาเฮีย เก่งเกี้ยมันร้องยังไงเพลงเนี้ยอองอีอองเอ้ยอาปูอาเฮียอองกิมกอง เร็วน้องพิม
กองกองกอง
อองกิมกองอองอาปูอาเฮียอามาอาอากง
อา กง
อามาอากง
มา ไอ้ก็
เราแมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันทำตาลุก โอ้ ว้าว ฉันกับ
ปา ปา
เธอ เธอกับฉัน เรารักกันและเป็น
กองกองไก่เชียกอง
อองกิมกองเหรออองกิมกอง
ไอเชีย
<laughs> เอาแม่ร้องไม่เป็นนะเพลง
ลาโลไปเชีย
อ๋อร้องอย่างเงี้ยเหรอ
ไป ยารักเป็นโลกู อบ อะไรฉันนี่ย ที่เสียละเก เสียละเก ที่เสียละเก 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 ที่เพื่อ อาชา อะไรที่เสียละ เสียละเก ที่ไร อะไร ไม่ใช่ กาฟี โอเป
โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย เจ้ามาวอเร็วอองกิมกอง
เปิดเปิด
เปิดไม่ได้ลูก
เปิด
เปิดแล้วมันก็เสียดิน้องวิมออกมาเล่นนะเดี๋ยวมันสกปรกหมดลูก เปิดไม่ได้ลูก มันเป็นของใช้ไม่ใช่ของเล่นลูก เปิดไม่ได้นะ
ความคิดของพี่เก่า
ของพีทของพีทเขา อันนี้ของแม่ลูก
ของแม่
ไม่ใช่ของ
ตอน
ไม่ใช่ของพี่ของแม่ ของแม่นะ
มีเออ
มีอื้อจริงเหรอ ต้องเช็ดไหม
มีเอ
มีอื้อจริงหรือเปล่าหรอแม่เดี๋ยวแม่จะ ให้แม่เช็ดเหรอ ไม่มีค่ะลูก ไม่มีค่ะลูก
ไม่มีพี่ ไม่พี่พี่
พี่อะไรลูก
หัวแกกูพี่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  พี่เกิน
อ่ะเต้นด้วย เต้น แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา
แมงมุม
พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้ง
เมียวเมียว อากาศอากาศ
เอากัดแปลว่าเอาภาษาอังกฤษ Itsy bitsy spider climb up the water spout. Down came the rain and washed the spider out.
แมงมุมแมงมุม
Out came the sun and right upon the rain.
แมงมุม
Itsy bitsy spider went up the spout again.
เอาอีก
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันทำตาลุก
อากาศอากาศ ว้าว เอาอีก กินน้ำ
หืม
กินน้ำ
กินน้ำเหรอลูก ร้องเพลงมากคอแห้ง ต้องกินน้ำสักหน่อยนะ รักกันและเป็นเพื่อนกัน ด้วยอ้อมแขนอบอุ่น อยากจะกอดเธอเอาไว้ ให้มั่นใจว่าฉันรักเธอ